วัสดุพร้อมปลูกพกง่ายใช้สะดวกเพียงเติมน้ำก็ขยายตัวถึงสี่เท่า วันนี้ทางร้านจะมานำเสนอสินค้าใหม่นะคะ จะเป็นขุยมะพร้าวอัดก้อนออร์แกนิกนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกเพียงแค่เติมน้ำก็ใช้งานได้เลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสินค้าหน้าตาเป็นแบบไหน อันนี้จะเป็นแพ็กเกจของสินค้าที่ยังไม่ได้แกะนะคะ แพ็คมาจะเป็นแบบนี้ สินค้ามาพร้อมถุงเพาะ และด้านในจะเป็นขุยมะพร้าวอัดก้อนแบบนี้นะคะ เราก็นำขุยมะพร้าวออกมาใส่กระบะหรือกระถาง ไว้สำหรับเตรียมเทน้ำใส่นะคะ น้ำที่เราจะใช้เติมนะคะ เติมลงไปได้อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ลิตรนะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วตัว น้องขุยมะพร้าวเนี่ยค่ะ ก็จะฟูขึ้น คุณสมบัติของขุยมะพร้าวอัดก้อนของเรานะคะ จะอัดมาจากซากพืชที่ทับถมกันเวลานาน อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่จำเป็นและเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ช่วยเพิ่มโอกาสการงอกของเมล็ด และทำให้ต้นกล้าสมบูรณ์แข็งแรง รวมถึงลดปัญหาการสลายตัวของแร่ธาตุ ด้วยคุณสมบัติที่สามารถเสริมแร่ธาตุให้พืชอย่างต่อเนื่อง สามารถนำไปใช้ร่วมกับดินชนิดต่างๆ เพื่อช่วยปรับประสิทธิภาพของดินได้ ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราเติมน้ำลงไปแล้วนะคะ ในปริมาณที่ สี่ถึงห้า ลิตรนะคะ และทิ้งไว้ในระยะเวลา หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ น้องก็จะมีลักษณะเป็นพองตัวขึ้นมานะคะ ในปริมาณที่ สี่ กิโลนะคะ หรือ สี่พัน กรัมนะคะ ตัวนี้ก็จะพร้อมใช้งานได้ พร้อมปลูกได้เลยค่ะ หากลูกค้าสนใจสินค้านะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ที่ร้านเพื่อนเกษตรปากช่อง หรือสั่งซื้อผ่านทาง เพจ Facebook เพื่อนเกษตรปากช่อง และอีกหนึ่งช่องทางคือ แอดไลน์เพื่อนเกษตรปากช่อง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย